ประสบการณ์ไปเข้าค่าย EP 1 ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเราเนี่ยได้ไปเข้าค่ายที่โรงเรียนอื่นและต้องมีการค้างคืนด้วย เอาแล้วค้างคืนมาอีกแล้ว เหตุการณ์มันต้องเกิดขึ้นแน่นอน ตอนเช้าเนี่ยนะคะเราก็จะมีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างมากเลยค่ะ สนุกสนานมาก แล้วพอกลางคืนนะคะ อาจจะมีแบบกิจกรรมตอนกลางคืนด้วยนะคะ แต่คืนที่2เนี่ยจะมีรอบกองไฟ คืนแรกเราก็จะแบบมีให้ร้องเล่นเต้นอะไรไปก่อนนะคะ แล้วทีนี้ค่ะ พอเราอาบน้ำเสร็จปุ๊บเตรียมจะมานอนเขาก็จะมีแบบให้สวดมนต์นะคะ เพื่อแบบเป็นความสบายใจนะคะ เพราะว่าเป็นโรงเรียนวัดด้วยนะคะ พอตอนกลางคืนหมาก็เห่าหอนกันแบบสนุกสนานเลยจ้า ก็คือแบบก็กลัวแหละ ก็มีความแบบ หลอนๆนิดนึงนะ แต่คืนแรกนะคะ มันก็เป็นคืนที่แบบมันเป็นคืนแรกอะเนาะ เราก็แบบไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่ใช่ไหม บางคนแบบก็นอนไม่หลับบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ว่าเราอะอยู่ดีๆก็นอนหลับเฉยเลยค่ะ แต่ประเด็นเนี่ยอย่างที่เราบอกมันอยู่ที่คืนที่2 ใครอยากรู้เนี่ยรอติดตาม EP 2 จ้า ประสบการณ์ไปเข้าค่าย EP 2 ค่ะ อย่างที่เราเล่าไป EP แรกเลยนะคะ ว่ามีหมาเห่าหอนทั้งคืนเลย แต่อยู่ดีๆเราก็นอนหลับไปเฉยเลยค่ะ แบบเหมือนแบบ คนอื่นเขาก็ไม่คุ้นชินสถานที่กันแต่เราหลับได้ยังไงก่อนก็ไม่รู้นะคะ พอตื่นเช้ามาใช่ไหมคะ เขาก็จะมีคนมาคอยตรวจห้องค่ะ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปทำกิจกรรมยามเช้านะคะ กิจกรรมยามเช้านะคะ ก็จะมีแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็คือสนุกสนานมาก แต่พอตกกลางคืนค่ะ เราก็จะมีแบบกิจกรรมรอบกองไฟนะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นคืนที่2แล้วใช่ไหม แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะให้เราแต่งตัวชุดไทยค่ะ เพื่อจะมาแสดงให้ประธานดูนะคะ ก็คือแบบรำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นคืนนี้เนี่ยแหละค่ะ เป็นคืนรอบกองไฟคืนสุดท้ายที่เราจะได้นอนที่นี่นะคะ พอกิจกรรมเสร็จก็มีให้สวดมนต์เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ขึ้นไปอาบน้ำ แต่ใครอยากรู้ว่าคืนนี้เกิดอะไรขึ้น รอติดตาม EP 3 จ้า บ๊ายบาย ประสบการณ์เข้าค่าย EP 3 หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จนะคะ เราก็เตรียมตัวจะนอนค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เราอะกินชาไทยไปแบบหนักมาก ก็คือนอนไม่หลับเลยทั้งคืนนะคะ เราพยายามจะข่มตานอนนะคะ ก็คือแบบนอนไม่หลับจริงๆอะ ก็คือแบบเที่ยงคืนก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะ แล้วผอ.โรงเรียนก็บอกว่าให้ตื่นตอน6โมงอีก โอ๊ย ก็คือคืนนั้นไม่ได้นอนเลยนะคะ นอนหลับไปแค่10นาทีแล้วก็ตื่นขึ้นมาเองค่ะ เอาจริงๆ แล้วทีนี้นะคะ สักพักหนึ่งเราก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะหน้าต่างค่ะ ทั้งๆที่หน้าต่างทุกบานอะปิดหมดเลยนะคะ เคาะแบบก๊อกก๊อกก๊อกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนได้ยินเสียงแบบคนเดินรอบห้องเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนเนี่ยมันก็คงเดินไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าห้องเนี่ยมันโดนกั้นด้วยโต๊ะหมดแล้วเป็น2ฝั่ง แต่ก็คือแบบสีเราจะนอนด้วยกัน2หน่วยใช่ไหมล่ะ 20 คนน่ะเนาะ แล้วทีเนี้ยค่ะ เราก็เกิดข้อสงสัยค่ะ แล้วสักพักหนึ่งมีเสียงดังปั้งขึ้นมาค่ะ อยากรู้ไหมคะว่ามันคือเสียงอะไร ไว้ติดตาม EP 4 นะ ประสบการณ์ไปเข้าค่าย EP 4 หลังจาก EP ที่แล้วที่เราได้ยินเสียงดังปั้งนะคะ พอเราหันไปมองที่ประตูค่ะ เราก็เห็นประตูมันเปิดอยู่นะคะ ก็คือเปิดแบบไปกระแทกด้านหลังกำแพงเลยนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าลมค่ะ แต่มันก็คงจะเป็นลมไม่ได้นะคะ เพราะว่าหน้าต่างก็ถูกปิดหมดแล้ว ไม่งั้นลมอะไรมันจะพัดประตูไปชิดกำแพงขนาดนั้นถูกไหมคะ และทีนี้ค่ะ เราก็เลยพยายามจ้องไปนะคะ แล้วก็แบบรู้สึกแบบแอบหลอนๆอยู่นะว่าเราคือแบบเราต้องลุกไปปิดเหรอหรือว่าอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้หลับใช่ไหมล่ะ แต่ทีนี้ค่ะ พอเราจะกำลังจะหลับตาลงใช่ไหมคะ สิ่งที่เราเห็นก็คือประตูมันก็ค่อยๆแง้มปิดลงมาตามตาของเราอะค่ะ ทีนี้เราก็แบบลองหลับตาสนิทดู ประตูมันก็ปิดกลับมาที่เดิมดังปั้งเลยค่ะ แล้วก็คืองงมากว่าเป็นไปได้ยังไงวะ ทีนี้ก็คือหลอนหนักกว่าเดิมค่ะ ฉี่ก็ปวดไป ไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำอีกนะคะ ทำยังไงดี ก็พยายามข่มตานอนเหมือนเดิมค่ะ เราจะทำยังไงต่อไปนะคะ ไปดู EP 5 ค่ะ ประสบการณ์ไปเข้าค่าย EP 5 หลังจากที่เราได้เจอกับเหตุการณ์ตาม EP 4 แล้วนะคะ เราก็คือแบบไม่กล้านอนต่อแล้ว เพราะยังไงมันก็นอนไม่หลับอยู่ดีอะทุกคน เพราะเรากินชาไปขนาดนั้นใช่ไหม เราก็พยายามแบบภาวนานอนไปก็แบบเช้าไวๆเถอะ จะได้ไปอาบน้ำนะคะ คือแบบปวดฉี่ด้วยตอนนั้นคือแบบมากมากเลยอะ คือแบบอยากไปเข้าห้องน้ำมาก แต่ก็แบบไม่กล้าไปนะทุกคน เพราะว่าแบบเพื่อนแต่ละคนก็คือนอนหลับกันหมดแล้วอะ แล้วก็แบบไม่กล้าจะชวนใครไปใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้ค่ะพอเช้ามาแล้วก็คือรู้สึกแบบดีใจมาก วันนี้แหละจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ที่นี่แล้ว ก็คือเราจะกลับกันช่วงเที่ยงนะคะ ก็คือจะกลับไปที่โรงเรียนเรานะคะ ตอนเช้าเขาก็จะมีกิจกรรมมานะคะ มอบเข็มอะไรเรียบร้อยปุ๊บ ก็มากินข้าวเที่ยงกันนะคะ ก็จริงๆก็ยังนึกถึงภาพเมื่อคืนอยู่แหละ ก็คือแบบมันน่ากลัวมากนะคะ เอาจริงๆ แล้วก็คือแบบหลอนด้วยนะคะ กินข้าวแทบไม่ลง ประสบการณ์ไปเข้าค่าย EP 6 จากนั้นนะคะ เราก็เล่าเรื่องนะคะ ที่เกิดขึ้นตอนกลางคืนนะคะ ให้เพื่อนเราฟังนะคะ เพื่อนเราก็บอกว่าได้ยินเหมือนกัน แต่ว่าไม่กล้าพูด แล้วก็ไม่กล้าบอกใครด้วย นึกว่าทุกคนหลับแล้ว เอ้า ก็ฉันเนี่ยแหละ ตาสว่างทั้งคืนเลยจ้า เรากินข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ เราก็เตรียมเก็บของนะคะ ก็แบบมีรับเกียรติบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่ามาเข้าค่ายนะคะ แล้วก็จะเตรียมของนะคะ เก็บกระเป๋าเพื่อที่จะกลับบ้านนะคะ ถ้าถามว่าสนุกไหมก็คือสนุกแหละ ก็คือแบบได้ทำให้เราแบบกล้าแสดงออกมากขึ้นด้วยนะคะ มีกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าถามว่ากลัวไหมก็คือมากกว่าสนุกอีกจ้า กลัวแบบกลัวหลายๆ กลัวมากมาย ก็คือแบบไม่กล้าไปเข้าค่ายที่ไหนอีกแล้วอ่ะ ครูถามว่าไปอีกไหม ฉันไม่ไปจ้า คือแบบน่ากลัวมาก แล้วทีนี้เราก็จะแบบแชร์ประสบการณ์นะคะ เล่าเรื่องแต่ละคืนนะคะ ให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆก็ผลัดกันมาเล่านะคะ ก็คือเพื่อนเจอเหมือนกัน